สูตรน้ำยำผมเด้อ สูตรน้ำยำ มีมะขามครับ มะขาม แล้วก็นี่แหละน้ำอ้อย น้ำอ้อยพี่น้อง นี่น้ำอ้อย น้ำอ้อยก้อน แล้วก็มะขาม แล้วขาม เดี๋ยวใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งไฟเลยพี่น้อง ตั้งไฟเคี่ยวเลยครับ ตั้งไฟเคี่ยวก่อน ตั้งไฟเคี่ยวให้มันนั่นก่อนเด้อพี่น้อง ลมแฮงแฮง เคี่ยวให้มันละลายพี่น้อง นี่คือสูตรน้ำยำผม กล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ขาจับขาหยัง ผมบ่ได้ใส่ไม้กันสั่น โทษทีพี่น้อง น้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง เดือดแล้วตอนนี้ ยางฮ้อนนี่สิละลายเข้ากันหมดแล้วพี่น้อง ทีนี้น้ำอ้อยเริ่มละลายแล้ว เริ่มเหลือน้อยแล้ว ขามนี่มันแล้วแต่เฮาเด้อพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดยำหลายเฮาก็ใส่หลายหน่อยหนึ่ง มันอยู่ที่เฮา บ่ได้ตายตัวครับพี่น้อง บ่จำกัดดอก น้ำอ้อยคือกัน แล้วแต่ผู้มักหวานหลายหวานหน่อย ขามก็เปรี้ยวหลายเปรี้ยวหน่อยพี่น้อง ใส่ทั้งเนื้อเลยก็ได้ หรือไผบ่มักก็เอาไปกรองออกก็ได้พี่น้อง สูตรน้ำยำ โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ปิดไฟก่อน เนี่ย ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ มันก็สิละลายไป น้ำก็สิเป็นสีเนี่ย เราไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ย เอาไว้อุ่นเวลาเฮานั่น เอากรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ได้พี่น้อง ได้กินโดนๆ